สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยวันพุธเวลา 2 ทุ่มกับรายการรวยสวนกระแสกับผมจักรพงศ์หิมคุณครับ วันนี้โอกาสดีมากเลยที่จะพบกับผู้นำทางธุรกิจของบริษัท PSK 2005 ประสบการณ์อันล้ำค่าเทคนิควิธีการทำธุรกิจ PSK อย่างไรให้จับเงินแสนมีรายได้กับ PSK อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ผมขอสัมภาษณ์ผ่านระบบออนไลน์นะครับ โดยท่านอยู่กันคนละจังหวัดกันนะครับ แต่วันนี้เราไม่พลาดการติดต่อกัน วันนี้ท่านอยู่ในห้องส่งกับเราแล้วครับ ขอทักทายท่าน สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ปี
ครับ สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับ ตอนนี้พี่ตุ้ยอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ Center PSK สอยดาวค่ะ
Center PSK สอยดาว ช่วงนี้ก็รู้นะครับ มีเกี่ยวกับสภาวะโควิดนะ ตอนนี้ทำธุรกิจเป็นอย่างไรกันบ้างครับที่นั่น
ตอนนี้ก็ทำก็ค่อนข้างลำบากค่ะ แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อเลยนะคะ ทุกคนก็ทำงานกันเต็มที่เหมือนเดิม แต่ก็ต้องมีความระมัดระวังตัวป้องกันตัวกันแบบอย่างมากอะค่ะ
แจ๋วเลย โอเคครับก็แสดงว่าใจยังสู้อยู่นะฮะแต่สิ่งหนึ่งก็คือเราก็ต้อง
สู้ค่ะ
save ตัวเองนะครับแล้วก็ save เพื่อนด้วยนะครับอย่างที่ทางหน่วยงานรัฐบอกว่าเราก็ต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
distancing กันนะครับเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องเราเลยแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะพี่ตุ้ยครับรู้จักหรือใครเป็นผู้เปิดโอกาสแนะนำให้เข้าสู่ธุรกิจ
ค่ะ
PSK ครับ
ค่ะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจคือคุณสุดใจนาวากิจค่ะ เพราะว่าก่อนพี่จะเป็นเพื่อนรุ่นน้องกัน
อืม
แล้วทีนี้คุณสุดใจนาวากิจเนี่ยพี่ก็มีโอกาส
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมาเจอคุณสุดใจเนี่ยพี่ก็กลับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าเป็นช่วง
อ๋อครับ
ซัมเมอร์ต้องพาหลานแบบกลับมาเที่ยวเมืองไทยบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เลยจะต้องกลับมาใช้ชีวิตอยู่ประมาณสัก
อืมครับ
3-4 เดือนน่ะอยู่ในเมืองไทยเผอิญก็มาเจอคุณสุดใจเนี่ยค่ะ ก็แนะนำ
ครับ
บอกว่าเพราะว่าเขาเห็นพี่เป็นคนชอบทำงานไงก็เลยแบบแนะนำว่าเจ๊
อา
มาลองเข้ามาทำธุรกิจตัวนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ
ครับ
เป็นแนวแนวแบบธรรมชาติเป็นแนวแบบอะไรที่เจ๊แบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุณสุดใจก็เลยพาพี่ให้มารู้จักกับท่านประธาน center ของอำเภอสอยดาว center PSK เนี่ยค่ะคือคุณอรุณวงศ์มนัสค่ะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นมาก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานได้ศึกษาข้อมูล
อืม
แบบ
ครับ
อะไรข้อมูลดีๆอะไรจากท่านหลายๆอย่างทำให้เราสนใจที่จะร่วมทำธุรกิจตัวนี้ค่ะ
ครับ อืมเดี๋ยวจะหาว่าอุ๊ยทำไมใจง่ายจังอะคนชวนแค่ชวนครั้งเดียวเนี่ย
<laughs>
เลยเข้ามาเลยเหรอหรือไปศึกษาก่อนหรือว่ายังไงถึงตัดสินใจครับยังไงหรือว่าเป็นเพื่อนซี้กันกับคุณสุดใจว่าเฮ้ยถ้าแนะนำนะเราเชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นเพื่อนซี้กันที่เคยร่วมทำ
อ๋อ
ธุรกิจกันแบบก่อนหน้านี้หลายๆอย่างก็เคยร่วมทำกันมาแล้วอะค่ะ แล้วเราก็จะเป็น
อ๋อก็แสดงว่า มีเรื่องดีๆเนี่ยเพื่อนก็จะแนะนำกันจริงไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะแล้วบังเอิญก็มาเจอคุณอรุณด้วยอย่างเงี้ยก็ยิ่งทำให้
แล้วทาง อ๋อมาเจอคุณอรุณด้วย
ค่ะก็ทำให้เราคือคุณอรุณก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการแบบเครือข่ายอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบรู้สึกว่า
ครับ
ได้สบายใจแล้วก็
ครับ
มันมีความอบอุ่นที่มาได้ร่วมงาน ตัวนี้แล้วก็ยิ่งคุณอรุณพาไป
ครับ
สำนักงานใหญ่ของ บริษัท PSK ที่นางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ไปเจอท่านประธานด้วย
ครับ
ทำให้เราอ่ะ มีความมั่นใจอ่ะแล้วก็อยากที่จะแบบเออ ตัดสินใจลองทำธุรกิจตัวนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโดยที่
อ
โทืรบอกกับลูกๆว่าขอเวลาแม่อีกหน่อยนะยังไม่กลับไปละอเมริกาอะไรเงี้ย <laughs> ก็
ม <chuckles> โอ้ แสดงว่าขอเวลาโทรบอกลูกเลย
ค่ะ
ต่างประเทศเลยใช่ไหมครับ
ก็บอกค่ะส่วนหลานก็ลูกต้องบินมารับกลับประเทศอเมริกาเอง
อ๋อ
ลูกสาวต้องบินมารับหลานกลับไปเองเพราะเราไม่ไปส่ง
แล้ว แล้ว ทางลูก ทางลูกมีบอกว่าแม่ เตือนแม่ไหมอะไรแม่ไหมอ๋อเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ
ครับ
<laughs> เอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ก็เลยบอกว่าขออีกสักครั้งหนึ่งถ้างานตัวเนี้ยพี่ขอทดลองอีกสัก3 ปีถ้า3ปีตัวนี้ไม่
อืม
work นะพี่ก็คือไม่ทำอะไรแล้วก็คือจะกลับไปอยู่กับครอบครัว
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็จะบอกกับลูกไว้สัญญาไว้3 ปี
อืมแสดงว่าพี่ตุ้ยเนี่ยเป็นคนอยากจะทำธุรกิจเห็นอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาปั๊บก็อยากจะลองแล้วก็อยากจะทำให้มันจริงจังและให้สำเร็จใช่ไหมฮะเลยขอเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางลูกอีกสัก3 ปีแล้วพอเข้าไปที่ center ทาง PSK สอยดาวเนี่ยเขาได้สอนอะไรมั่งครับเทคนิคและวิธีการทำงานยังไงบ้าง
สอนค่ะเพราะว่าในบริษัท PSK เนี่ยมีระบบซึ่งเราเรียกมันว่าระบบ OTS เนี่ย สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานแบบลัดขั้นตอนนะคะ
ครับ
ทำงานแบบง่ายๆสบายๆถ้าเราแบบคือทำตามระบบทำซ้ำๆทำบ่อยๆเกิดทักษะ
อืม ครับ
มันก็สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จ
ครับ
ได้อย่างง่ายๆอะค่ะ
ครับ
อืม
พี่ตุ้ยเนี่ยไม่ได้มีไร่มีสวนในที่สอยดาวเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
แต่ว่ารู้อยู่ว่าบริษัท PSK ของเราเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเกษตร นำผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรไปให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย มีสวนไหนไหมสอบถามจริงว่าโอ้โหเอาไปใช้แล้วมันดีมากมันว้าวเลยแล้ว feedback กลับมาเราหูแบบเราบอกประทับใจมาก แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยสักสวนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจากการที่เราได้เรียนรู้ จากที่บริษัท มีอาจารย์มีนักวิชาการมาสอนให้เราแบบได้รู้ข้อมูลรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรเนี่ยพอเรารู้ตัวนี้ปุ๊บเราก็ได้มีการชักชวนเพื่อนค่ะเพื่อนรุ่นน้อง
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ที่จะคบเป็นรุ่นน้องหมดเลยค่ะ
อืมครับครับ
<laughs> เพื่อนรุ่นน้อง <laughs> ก็
เพื่อนต่างวัยเพื่อนต่างครับ
<laughs> ก็ ชวนเพื่อนรุ่นน้องว่าเออเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะมันเป็นเกี่ยวกับออร์แกนิกเนี่ยมันสามารถทำให้เราอ่ะคือทำสวนทำอะไรอ่ะได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ช่วยลดต้นทุน
อืม
นะอะไรอย่างเงี้ยเขาน้องเขาสนใจพอน้องเขาสนใจปุ๊บเนี่ยเขาก็
ครับ
นำไปใช้กับสวนของเขาซึ่งสวนของเขาอะก่อนใช้ผลิตภัณฑ์เราอะก็คือสวนเขาอะต้นไม้เขาอะก็จะทรุดโทรมค่ะ ต้นไม้ไม่สดชื่นแบบคือไม่สดชื่นไม่คือถูกใช้ถูกพันกันถูก
อืม
การใช้เคมีมาเยอะทำให้แบบต้นไม้ยังไม่สดชื่น พอเขาอ่ะน้องได้นำผลิตภัณฑ์ของเราไปทดลองใช้ดูเนี่ยกลับกลายเป็นแบบทำให้สวนของเขาเนี่ยเขียวชอุ่มแล้วก็
ครับ
ปลอดสารพิษ น้องเขาก็คือชอบใจแล้วพอน้องเขาได้มีโอกาสได้ใช้ต่อเนื่องเนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยผลผลิตเขาก็ออกมาได้แบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี ซึ่งทำให้เขาอะประทับใจในผลิตภัณฑ์ของเราพอน้องเขาประทับใจในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันก็คือเกิดการบอกต่อเพื่อนบ้านบอกต่อแบบคนรอบๆข้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเนี้ยเพื่อนเพื่อนบ้านก็จะเห็นว่าในสวนเนี้ยโทรมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ เอ๊ะพี่ตุ้ยเขาปลูกพืชอะไรนะครับ
น้องปลูกทุเรียนค่ะ
อ๋อปลูกทุเรียน
ทุเรียนมังคุดค่ะทุเรียนมังคุดเงาะลองกองก็คือเป็นผลไม้ตา
อืม โอ้โฮ ผลไม้ทั้งนั้นเลย
ม ค่ะตาม จังหวัดของจันทบุรีอยู่แล้ว
ตามพื้นที่
ที่น้องเขาได้ใช้ค่ะตามพื้นที่ที่จันทบุรีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นมาคนแถวแถวบ้านอ่ะเคยขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะขี่แล้วต้องแบบเบรกขาลากเลยอ่ะเพราะตกใจก็เห็นต้นไม้ว่าทำไมจากเหลืองๆกลายเป็นแบบต้น
อื้อฮือ
แบบสวยเขียวชอุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือแบบตกใจ
โอ้แสดงว่า พี่ตุ้ยบอกว่าเบรกขาลากนี่แสดงว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยขับผ่านเนี่ยคือแบบ คือธรรมดานะ
ไม่ เคยเออธรรมดาค่ะ
คงจะไม่สวยอะไรแต่พอ
ไม่สวย
ปั๊บเห็นเลยเบรกขาลากเลยนะ
เบกาล่า
โอ้โฮแสดงว่าสวยจริง อืม
อืม
แล้วก็ผลผลิตเพิ่มใช่ไหมครับ
ก็ ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วน้องก็บอกว่าคือทุกวันเนี้ย
อืม
เขาพอใจเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขาอะทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะผลิตภัณฑ์ของเราอะมันมีอยู่แค่3ตัว
ครับ อืม
ของเราคือเป็นอาหารพืชที่เติมเต็มทุกอย่างครบแล้วเนี่ยเขาแทบที่จะไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมอีกเลยทำให้ขั้นตอนในการทำงานของเขาอะคือทำงานได้อย่างง่ายๆ
อืม ครับ
แล้วก็สบายขึ้น
อืม
แล้วก็ช่วยเขาลดต้นทุนด้วยลดเวลาด้วย
อืม ครับ
คือลดแบบคือค่าใช้จ่ายอะไรที่ว่าไม่จำเป็น คือ อยู่ในขั้นตอนที่น้องเขาพอใจ พอหลังจากที่เขามีความรู้สึกเขาพอใจเขาก็อยากที่จะแบ่งปันให้คนอื่น พอแบ่งปันให้คนอื่นก็คือมีรายได้กลับเข้ามาสู่กระเป๋าเขาอีกกระเป๋าหนึ่งมันก็ทำให้เกิดธุรกิจค่ะทุกวันนี้น้องเขาก็คือทำธุรกิจ
อ๋อ นอกจาก ทำสวนแล้วก็ยังทำธุรกิจอยู่ด้วย
ค่ะทำธุรกิจเปิดเป็นมินิโมบายอยู่ที่อำเภอท่าใหม่แล้วค่ะน้องคนเนี้ย
อ๋อท่าใหม่นี่ก็แสดงว่าเป็นทีมงานของพี่ตุ้ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะน้องเป็นทีมงาน
สรุปง่ายๆก็คือแสดงว่าพี่ตุ้ยเนี่ยแนะนำผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของเราไปให้เขาใช้ ประทับใจเลยในสวนเนี้ยจนมีคนเห็นแล้วก็โอ้โฮมันดีมากทุกวันนี้เขายังใช้ต่อเนื่องใช่ไหมครับพี่ตุ้ย
ทุกวันนี้ใช้ต่อเนื่องค่ะ เมื่อวานนี้ก็ยังสั่งปุ๋ยของบริษัทไปลงในสวนอีก5
อ๋อทุกวันนี้ ครับ
ตันค่ะ
โอ้โฮ แล้วตอนนี้มีโพรโมชันด้วยใช่ไหม
ลง ใช่ค่ะมีโปรโมชั่นด้วย
โอ้แล้วก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
ค่ะน้องก็แบบทำงานยิ้มอะมีความสุขอะ เราเห็นแล้วเราเป็นผู้แนะนำอะเราก็มีความสุขนะคะเวลาที่เราไปแนะนำ
โอ้โฮ อืม
ทุกสวนอะที่เราไปแนะนำอะ
ครับ
แล้วเราเข้าไปติดตามงานของเราเนี่ย
ครับ
สวนทุกสวนที่เราเข้าไปเนี่ยเราไปเจอรอยยิ้มของเจ้าของสวนไปเจอคำพูดที่เขาบอกว่าใช้แล้วเนี่ยโอ้โหแบบต้นไม้เขาว่าแบบใบเขียวใบสวยผลผลิตดีเนี่ยอันเนี้ยเป็นความสุขมากกว่าเงินมากกว่าแบบรายได้ที่เราได้รับกลับมาด้วยค่ะ
อืม อืม อืมก็แสดงว่าความสุขในการเป็นผู้ให้ ให้แล้วได้รับแล้วนำไปใช้ผลผลิตดี ดีแล้วก็มาบอกเราเราก็ยิ่งมีความสุขเพิ่มพูนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่าเราได้เขาก็ได้ด้วย
พอถึงว่า พอถึง ค่ะพอถึงเวลาจบฤดูกาลทีไรก็ได้ทานผลไม้กันอิ่มหมีพีหมันกันทุกคนนะคะ
ครับ <chuckles>
อาชีพอาชีพของอาชีพของเราเนี่ยค่ะดีอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
โอ้ โอ้โฮแสดงว่าอาชีพของเราหนึ่งได้เที่ยวเนาะ
ไป
มีรายได้บอกปั๊บ
ไปเที่ยวค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงหน้านั้นน่ะหน้าทุเรียนก็ได้กินทุเรียนเงาะก็ได้กินเงาะอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ค่ะหน้าลำไยก็ได้ลำไยค่ะ
ลำไยก็ได้กินลำไย โอ้โฮอิจฉาแล้วอยากไปอยู่
คือได้กิน ได้กิน
จันทบุรีแล้ว
ค่ะก็เนี่ยค่ะมันเป็นความสุขอีกสุขหนึ่งซึ่งเราได้รับจากการที่เรามีอาชีพกับอยู่กับบริษัท
ครับ อืม
PSK ค่ะ
อืมแต่ขอเพียงเราแนะนำสินค้าดีๆให้เขาเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะเกษตรกรเนี่ยบางทีสงสารเขาเนาะ กว่าเขาจะเชื่อมั่นเชื่อใจในผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเอาไปใช้ปั๊บเนี่ยถ้าไม่ดีเนี่ยถือว่าเสียเวลานะพี่ตุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เสียเวลา แต่พอเอาของเราไปใช้ทุกๆสวนทุกๆแปลงถามพี่ตรงๆเลยว่ามีสวนไหนไหมบอกว่าไม่ได้เรื่องไม่ดีมีไหมเอาพูดตรงๆเลยครับ
เสียเวลา ถ้ามีส่วนที่บอกว่าใช้ไม่ได้ผลก็หมายความว่าการใช้ไม่ต่อเนื่องค่ะ
ครับ
หรือว่า
อ๋อ
ใช้ไม่ถูกวิธี
อืม
ก็จะมีอยู่สองอย่างเนี่ยค่ะคือ
ครับ
การใช้ไม่ต่อเนื่องหรือว่าใช้ไม่ถูกวิธี
ใช้ต่อเนื่อง ใช้ไม่ถูกวิธี
ค่ะ อืม
อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเราแบบอุ๊ยเราอวยกันว่าอุ๊ยของเราสุดยอดแต่จริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยต้องรับฟังวิธีการเทคนิคต่างๆที่เรา
อืม
นำไปใช้นะเพราะเรามีเคสเยอะมากเลยใช่ไหมครับพี่ตุ้ย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ทั้งทุเรียน ลำไยเงาะอะไรต่างๆที่อยู่จันทบุรีเนี่ยเรา ใช้นำไปแนะนำพี่น้องเกษตรกรใช้ทั้งนั้นเลย นะฮะ แล้วก็สอบถามพี่ตุ้ยหน่อย ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ข่าวว่าพิชิตโปรโมชั่นไป มีได้รับอะไรแล้วบ้างเป็นรางวัล แก่ตัวเองที่ทำธุรกิจ PSK ครับ
อ๋อโปรโมชั่นที่ได้ก็มีโปรโมชั่นโบนัสแลกทองค่ะ
โบนัสแลกทอง
ก็ได้ไป
ได้ไปเท่าไหร่ครับ
ค่ะอ๋อแต่ อ๋อได้ไป1 บาทค่ะ
1 บาทครับทองคำ1 บาทครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกนะ
อ๋อแต่ก่อนหน้าแต่ก่อนหน้านั้นได้พิชิตรางวัลรถจักรยานยนต์หนึ่งคันค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะ insert ให้เห็นนะ
จับรางวัล
แสดงว่าวันนั้นน่ะงานวันที่4เดือน4ก่อนโควิดระบาดระลอกล่าสุดเนี้ย
<chuckles>
จัดงานก็
ค่ะ
มีชื่อคุณธนาทิพย์ทวีชัยเนาะ ได้รับรถจักรยานยนต์ใช่ไหมฮะ1 คัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็น
คือ
โชคเนาะ
คือจริงๆอ่ะ
ครับ
พาสมาชิกไปอ่ะ ตัวเราเองอ่ะเราอยากให้สมาชิกได้รางวัลมากกว่าเพราะตัวเราแบบคือไม่แบบคือยังไงอ่ะ
จ้ะ
พาเข้าไปแล้วเนาะอยากให้เขามีความสุขอยากได้รางวัลบ้าง
อื มนี่เป็นผู้ให้
แต่พอกลับกลายเป็นตัวเองได้อย่างเงี้ยพอขึ้นรถไปอ่ะถูกแซวว่า
ครับ
ขอล้อขอเบรกขอเบาะขอแฮนด์ <chuckles>
พอไปถึงสอยดาวสงสัยจะไม่เหลืออะไรเลยนะ
เบาะก็ให้ทั้งคันเลย <chuckles>
แต่โอเคก็คือเราจิตใจเราคือปรารถนาอยากให้ผู้สมาชิกของเราเนี่ยหรือลูกทีมเราเนี่ยได้แต่กลับเป็นว่าความปรารถนาอย่างนั้นน่ะส่งผลบุญมาสู่เรานะพี่ตุ้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
และเราก็ได้รับ
งง
ที่สำคัญ ล่าสุดโปรล่าสุดก็มีได้รับรางวัลค่าแนะนำด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะค่าแนะนำ
ครับ
จากบริษัท
และถามหน่อยว่าเทคนิควิธีเนี่ยที่พี่ตุ้ยพิชิตโปรต่างๆเนี่ยทำยังไงครับถึงพิชิตโปรโมชั่นได้มีวิธีการมีเทคนิคยังไงแนะนำหน่อยครับ
ก็เมื่อเวลาเราทราบโปรแล้วเนี่ยนะคะก็กลับ
ครับ
มาวางแผนกับทีมงานว่าเราเนี่ยคือจะเริ่มต้นทำงานแบบไปในทิศทางใดกันดีเพราะว่าการทำงานของพี่อ่ะส่วนใหญ่พี่จะทำกันเป็นทีม
อืม
ซึ่ง
อืม
ในเป็นทีมเพราะพี่คิดว่าการทำทีมเนี่ยทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าการทำงานคนเดียว
ครับ ครับ
พี่ก็คือในส่วนในทีมของพี่ก็จะมีชื่อทีมของพี่คือชื่อทีม
ครับ
Lucky Team ค่ะ ก็จะมี
อืม Lucky Team มีใครบ้าง
น้องๆที่อยู่หา Lucky Team ก็จะอยู่แบบคือทำงานกันแบบมีความสุขอะทำงานแบบสบายๆอะและทุกคนทำงานอะคือไม่ใช่ทำงาน
ครับ
พี่จะสอนให้ทุกคนนะต้องแบบคือต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่เอาแต่แบบคือแบบผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว
อืม
ต้องทำงานเพราะว่าเราเป็นทีมเนี่ยวันนี้เนี่ยโอเคไปเป็นทีมเนี่ยจะไปทางไหนไปช่วยกันวันต่อมาใครจะไปทางไหนไปช่วยกัน
อืม
ถึงเวลาแล้ว
อ๋อ
ค่ะพี่จะทำส่วนใหญ่จะเน้นเป็นทีมมากกว่าแล้วก็พอเราทำงานเป็นทีมอ่ะมันไม่เหงาแล้วมันก็ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะดีกว่าไปคนเดียว
ครับ ครับ ใช่ๆๆครับ
เพราะทุกวันนี้ยิ่งทีมพี่อ่ะมีแบบคือน้องๆที่เป็นผู้ชายอ่ะ ร่างกายกำยำเข้ามาเนี่ยมันทำให้พี่อะทำงานสนุกเพราะอะไรหนึ่งพี่ไม่ต้องขับรถเองแล้วสมัยก่อนเริ่มต้นในการทำธุรกิจครั้งแรกเลยอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
พี่ทำกันในทีมพี่คือจะมีน้องกันอยู่3 คนพี่ก็จะต้องเป็นคนขับรถพาไป
ครับ
แล้วก็อ่ะก็คือไปทางไหนก็คือไปวันนี้ไปงานของเธอนะอ่ะไปพรุ่งนี้ไปงานอีกคนหนึ่งนะอะไรเงี้ยไปแต่วันนี้มีน้องผู้ชายละมาช่วยขับรถช่วยยกยาช่วยอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ อืม โอ้โฮ
แล้วก็ คือมันก็เข้าแบบคือเข้ากันได้ทำงานมีความสุข
ครับ
มันก็ทำให้เราแบบยิ่งสนุกอะค่ะยิ่งแบบ
อืม อืม
นอนเนี่ย นอนเนี่ยอยากรีบตื่นอะ อยากรีบตื่นเพื่อจะออกไปทำงาน
อ๋อ ออกไปทำงาน
ออกไปตลาด คือมันมีความสุขค่ะ
แสดงว่า มีความสุขในการทำงานสรุปง่ายๆคือ
ค่ะมีความสุข
Lucky Team ของพี่ตุ้ยเนี่ยคือ อยากจะส่งเสริมให้ ภายใต้องค์กรสมาชิกหรือลูกทีมเขาเรียกว่าลูกทีมอะนะ เติบโต มีความสำเร็จด้วยการที่เราแบ่งปันกันช่วยเหลือกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้สำเร็จไปเลยสำเร็จไปเลยสำเร็จไปเลย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วแบ่งงานกันหน้าที่กันทำกัน
ไม่อย่า ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็แบบคือเขาก็ทุกคนทำงานด้วยความเต็มใจอะค่ะทำงานแบบคือด้วยแบบความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
ทุกครั้งที่ทำอะเราออกทำงานเนี่ย มันมีแต่เสียงเขาบอก อันนี้พี่ไปบุรีรัมย์มานะคะพี่จะเล่าให้ฟังถึงความสนุกไปบุรีรัมย์เนี่ย เขาก็เป็นอยู่ในป่ายางแล้วเขาก็พื้นที่ต่อไปเป็นสวนทุเรียนมีแล้วก็มีอีกป่านึงก็เป็นแบบสวนลำไยอะไรอย่างเงี้ยการไปหาลูกค้าของพี่อ่ะถ้าพี่ไม่มีน้องพวกผู้ชายอ่ะเป็นทีมเนี่ยไอ้พวกนี้ก็คือจะต้องมันรถวิ่งวิ่งผ่านไม่ได้น้องจะต้องแบกกล่องยาไปอ่ะ
จ้ะ
คือทุกคนแบกไปอ่ะอากาศร้อนนะข้ามเดินไปกลับประมาณ6
อืม ครับ
กิโลอ่ะ คิดดูสิคะแต่ทุกคนแบบสนุกไงหัวเราะเป็นรอยยิ้มอ่ะ
โอ้โฮ อืม
คือไม่คิดอะไรลบไม่คิดว่าแดดร้อนไม่คิดว่าระยะทางไกล ไม่คิดอะไรทั้งนั้นแต่แบบ
อืม
ก้าวไปมีแต่เสียงหัวเราะไม่แบบก็คือทำให้ ถือว่าเราก็โชคดีที่ว่าได้น้องๆพวกนี้เข้ามาร่วมงานค่ะ
โอ้ แสดงว่าองค์กรพี่ตุ้ยเนี่ยหล่อเลี้ยงกันด้วยความสุข
ใช่ค่ะใช่
ความสุข นะครับเหมือนพระฝรั่งเขาบอกคือ happy นะครับ work
อืม
ทำงานให้มันมีความสุข
ค่ะ
เดี๋ยวความสำเร็จมันจะเข้ามาเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่ครับคือการบริหารงานของผู้นำของเราขอให้องค์กรของเราเนี่ยแม้ขนาดว่าเขาบอกว่าระยะทางไกลๆถึง6โลเนี่ยบางคนบ่นนะโอ้ทำไมมันเหนื่อยจังวันนี้แต่ความเหนื่อยยืนอยู่บนความสุขซะมันก็ไม่มีอะไรเลยนะที่จะไป
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ขวางกั้นได้ นะครับ
หัวเราะกันมาตลอดทาง
นี่คือ
ยิ้ม
องค์กรแห่งความสุขโดยแท้ครับถ้าวันนี้นะครับท่านนำเทคนิคที่พี่ตุ้ยเล่าให้ฟังเนี่ยช่วยกันครับ เขาเข้ามาแล้วเนี่ยบริหารความสุขให้เขานะครับเติมเต็มให้เขาแบ่งปัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่
อย่างพี่ตุ้ยจะพูดเมื่อสักครู่พี่ตุ้ยบอกว่าไม่มีใครเห็นแก่ตัวเลยนะ มีแต่ช่วยเหลือกัน
ใช่ค่ะ
นะถ้าองค์กรไหนช่วยเหลือกัน สำเร็จแน่นอน นะครับ
คือเราก็ต้องเป็นต้นแบบให้กับเขาด้วยค่ะเราก็ต้องให้เวลาเขาให้โอกาสเขาให้เวลาเขา
อืมครับ ครับ
ให้น้ำใจกับเขาเพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าเราให้เขาเนี่ยเขาก็จะต้องไปแสดงต่อกับต่อไปเขามีองค์กร
ครับ ครับ
มีเครือข่ายของตัวเองอ่ะเขาก็จะต้องไปทำแบบที่เราปฏิบัติกับเขาอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะสร้างให้เขาเพราะในวันข้างหน้าเขาต้องเติบโตกันอยู่แล้วเขาต้องมี
อืม อา
องค์กรต้องมีเครือข่ายของเขาอยู่แล้วถ้าเขาอยากให้มีความสุขเขาก็ต้องทำแบบที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยถ้าเขามีความสุขอ่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหมคะเพราะเราทำให้เขามีความสุขทำให้เห็นเขาต้องไปบอกต่อทำต่อ
ครับ ครับ ครับ
ตรงเนี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่ตุ้ยกำลังจะบอกว่า จงปลูกฝังทีมงาน ให้ทำแบบนี้รูปแบบนี้ส่งเสริมเติมเต็มกันให้มีความสุขทำงานให้สมบูรณ์แบบแล้วก็เดี๋ยวจะประสบความสำเร็จแน่นอน นะครับ
ค่ะช้าหน่อยไม่เป็นไรช้าหน่อยไม่เป็นไร
ช้าหน่อยไม่เป็นไร
แต่ค่ะแต่ทุกวันนี้พี่ก็ถือว่าระยะเวลาประมาณ2 ปีกว่า2 ปีครึ่งเนี่ย ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าหนึ่ง เราพยายามสร้างเครือข่ายของเราเนี่ยให้ได้แบบมากที่สุดอ่ะพอถึงเวลาวันหนึ่งอ่ะ ตรงนั้นอ่ะความสำเร็จอ่ะ มันจะมาเองค่ะ
ความสำเร็จจะมาเอง
มันไม่มาค่ะ ค่ะพยายามสร้างขยายไปเรื่อยๆพอวันหนึ่งเนี่ย มันมาโดยที่เราอ่ะเราไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปเรียกร้องหรืออะไรเลย เขาจะ
อืม
เข้ามาหาเราเอง
นั่นแหละครับองค์กรแห่งความสุขสมบูรณ์แล้วก็สุดท้ายเลยอยากจะให้พี่ตุ้ยฝากหน่อย ให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรหรือ ผู้นำสมาชิก PSK อยู่ทุกวันนี้เราทุกคนเข้าใจครับปัญหาเรื่องโรคระบาดอะไรต่างๆตอนนี้เป็นหลักเลยแต่ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้ได้รับคำ แนะนำอะไรต่างๆหรือกำลังใจอะไรต่างๆบางคนอาจจะสามารถที่จะพลิก วิกฤตตัวนี้ให้เป็นโอกาสได้เชิญพี่ตุ้ยนะฮะ ให้กำลังใจสมาชิกหรือเกษตรกร
ค่ะ
ครับ
ก็ ขอฝากให้กำลังใจกับสมาชิกของบริษัท PSK นะคะ หรือว่าท่านผู้ชมนะคะที่มีโอกาสได้ดู คลิปนี้นะคะ พี่ถือว่า ในตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยมีคนลำบากคือลำบากไม่มีจะกินก็มี แต่ถ้าเราเนี่ยลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองเข้ามาลอง ทำงานในธุรกิจของบริษัท PSK เนี่ย มันเป็นธุรกิจที่สวนกระแส กับวิกฤตช่วงนี้นะคะ เพราะว่าถามว่าในขณะที่ทุกคนอดอยากเนี่ยแต่สมาชิก PSK ผู้นำที่ทำงานเนี่ยทุกคนกลับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านนะคะลอง เปิดใจพิจารณาดูสนใจเข้ามาทำธุรกิจ กับบริษัท PSK เรานะคะ ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าถ้าทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ ในระบบของธุรกิจ PSK เนี่ยจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้มีชีวิตที่สุขสบายอย่างพวกผู้นำของบริษัท PSK หลายๆท่านเลยค่ะที่ช่วงนี้แบบโอ้โหสวนกระแสมากๆค่ะ
สวนกระแสครับ
จริงๆ ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆขอบคุณเทคนิควิธีการทำงานประสบการณ์นะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับวันนี้ได้รับความรู้เต็มๆ ผมก็ทึ่งนะฮะกับผู้หญิงท่านหนึ่งที่กะว่าจะมาพักร้อนจากต่างประเทศเนาะมาพักร้อนแต่มาพบธุรกิจนี้ก็เลยอยากจะใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย ทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้ นะครับแล้ววันนี้พี่ตุ้ยก็พิสูจน์แล้วครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของ PSK แล้วก็ขับเคลื่อนองค์กร นะครับอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับพี่ตุ้ยนะ วันนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ตุ้ยนะครับที่เป็น แขกรับเชิญวันนี้ขอบคุณครับพี่ตุ้ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่นะ
ค่ะเช่นกันค่ะอาจารย์
ครับผมครับผมขอให้ประสบความสำเร็จครับพี่ตุ้ยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราเห็นไหมครับแต่ละท่านที่ทำธุรกิจกับบริษัท PSK ล้วนแล้วแต่มีเทคนิคมีระบบวิธีการต่างๆผมเชื่อว่าไม่มีทางตันครับถ้าเรารู้จัก วิธีการ เขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยขอให้เราไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีครับ มันจะเติบโตได้ ไปอยู่ดินที่ดีก็เติบโตได้เหมือนกันวันนี้เราคิดว่าเรามีความสามารถ ลองมาอยู่ที่ PSK ครับ คุณจะเติบโตได้แน่นอนเพราะเราเชื่อว่าความสุขความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้วันนี้กับรายการรวยสวนกระแส พบกันใหม่ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มขอบคุณและสวัสดีครับ